สวัสดีค่ะเนเน่พุ่งพิงนั่นเองนะคะนี่มารีวิว เนเน่พามากินเค้กค่ะ พามากินเค้กเองค่ะ แล้วก็เนเน่ มากินเองกับเพื่อนเพื่อนค่ะ ร้าน Good Mountain ชมวิว
โอ้ชมวิว สบายไหม
สบายค่ะ
นี่เอาเค้กอะไรเมื่อกี้
กินมากมาก
นี่เลือกเค้กอะไรเมื่อกี้
เลือกเค้กสตรอเบอรี่ค่ะ ก็คือเค้กของนี่นี่นะคะ นี่ค่ะ น่ากิน
ไหนอะกินให้ดูหน่อย กินแบบนั้นอะ ทำหน้าอร่อยมากเลย ไหนทำหน้าอร่อย ระวังล้ม ระวัง มาเร็ว นี่พาไปดูอะไร
นี่พาไปดูเนี่ยลำ ในลำทะเลค่ะ เนี่ยมาเนี่ย และวิวหน้าทะเลค่ะ โอ้ ทะเลสงขลาค่ะ
สวยไหม
สวย
นางเงือกมีไหม
ดูนั่นค่ะ เหมือนนางแบบเลย
สวยมากเลย ไหนนี่ถอยไปติดไม้นู่นเลย ไม้เลย เดินไปเลยไม่ต้องกลัว
แต่เดี๋ยวรุน อยู่ในนี้ไปก่อนนะคะ บายบาย จุ๊บจุ๊บได้ค่ะนอนนั่นค่ะไปค่ะ